สวัสดีทุกคน อัปเดตข่าวสาร พับจี แบบไวเวอร์มาแล้ว อย่าลืมกดติดตาม Facebook YouTube Twitch และ TikTok ของเราด้วย เพื่อรับฟังข่าวสารเกี่ยวกับ PUBG ก่อนใคร วันนี้จะมาพูดถึงผู้เล่น pro player กับการแข่ง PUBG Thailand Series ที่เพิ่งผ่านพ้นไป pro player ที่ทำคะแนน kill ได้ดีที่สุด จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหนูรินจาก Daytrade Gaming ที่จัดไป เก้าสิบหก kill คนเดียว ยิงระยะไกลที่สุดใน พี ที เอส โดยยิงไกลได้ถึง หกร้อยสี่สิบแปดจุดหก เมตร และยังเป็นเทพปืน ดี เอ็ม อาร์ ประจำทัวร์นี้ โดยทำ damage จากการใช้ปืน ดี เอ็ม อาร์ ไปทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเก้า damage ส่วนเทพปืน เอ อาร์ นั้นน่าเซอร์ไพรส์มาก ลองทายดูซิว่าเป็นใคร เขาคือผู้เล่นจากทีม Sharper Esport ตองเคทำ damage จากการใช้ปืน เอ อาร์ ไปทั้งสิ้น เจ็ดพันแปดจุดสี่ damage มาต่อกันที่ผู้เล่นสาย support เอ อาร์ ชุบ เอ อาร์ ชุบ มีอยู่ สองคนที่ชุบเพื่อนไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ครั้งด้วยกัน สองคนนั้นก็คือเจคอบจาก เอ็ม ไอ ที เอช และโคนิซี่จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport ทีมที่ดีคือทีมเวิร์กนะครับ และจอมโจรขโมย kill ตกเป็นของ Flash หนึ่งในผู้เล่นจากทีม Daytrade Gaming กระทิงดุ Flash คนนี้ได้ขโมยคะแนน kill มาให้ทีมไปทั้งหมด สิบหก kill ยิงไว สมชื่อ ส่วนจอมโจรขโมยหัวใจนั้นก็คือเธอนะ
君の虜になってしまえばきっと。
สุดท้าย เอ อาร์ ก็ขว้าง เอ อาร์ ก็ปา หัวใจนะ ไม่ใช่ระเบิด แต่ถ้าพูดถึงเรื่องระเบิดแล้วก็ถามแจ็ครอบจาก Attack All Round ได้เลย เพราะขว้างไม่หยุด ขว้างไม่พัก ขว้างไปได้ไงกันน่ะตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ลูก เป็นผู้เล่นที่สร้างความเสียหายจากระเบิดได้สูงสุดถึง สองพันหกสิบจุดหนึ่ง damage กันเลยทีเดียว เป็นไงล่ะ แต่ละคนไม่เบาเลยใช่ไหม และถ้าทุกคนชอบเนื้อหาแนวนี้ กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะ อยากฟังสถิติของการแข่งไหน คอมเมนต์มาได้เลย แล้วเราจะมาเล่าสถิติของงานแข่งที่มีคนพูดถึงเยอะที่สุดในตอนต่อไป และพบกันใหม่ในข่าวหน้า สวัสดีครับ PUBG Battlegrounds เข้าเล่นได้ฟรีแล้ววันนี้ทั้ง พี ซี และคอนโซล